คือเราอะอยู่ตรงเนี้ยมา 5 ปีอะเราโดนดราม่ามาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องตัวเอง เรื่องความรักเรื่องพ่ออะไรเงี้ย ทุกคนก็รู้เนาะฉะนั้นหนูโดนด่ามาทุกรูปแบบแล้วแหละ แต่ว่าแค่บางอย่าง เช่นแบบว่าการบูลลี่หรือไม่ให้เกียรติ ซึ่งหนูไม่เคยเป็นแบบนั้น หนูไม่เคยบูลลี่หรือไม่ให้เกียรติใครค่ะ ไม่ต้องมองว่าใครก่อใครหรอก ทุกคนก็ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ มันไม่มีใครก่อใครหรอก ทุกคนก็ต้องเข้าใจหนูด้วย บางทีทุกคนก็อาจจะแบบโอ๊ยโดนดราม่าทำไมยังไลฟ์อยู่ทำไมยังรับงานไลฟ์ก็หาเงินนะคะ ไม่หาตอนนี้จะหาตอนไหน
แต่ล่าสุดโพสต์ตัดพ้อน้อยใจ ว่าแบบไปไลฟ์กับใครก็โดนหาว่าแบบไปก่อเขาดังอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็มีดราม่านิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าดราม่าคือมันเกิดจากแฟนคลับบางกลุ่ม ก็อย่างที่หนูโพสต์ไปแหละ มันก็แค่บางกลุ่มอะไรเงี้ย แต่ก็แค่อยากชี้แจงไว้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโพสต์ไป
เรารู้สึกยังไงคะ เราเสียใจเหรอที่เขาแบบมาว่าเราแบบนั้น
เสียใจบางคำ คือเราอะอยู่ตรงเนี้ยมา 5 ปีอะเราโดนดราม่ามาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องตัวเอง เรื่องความรัก เรื่องพ่ออะไรเงี้ย ทุกคนก็รู้เนาะ ฉะนั้นหนูโดนด่ามาทุกรูปแบบแล้วแหละ แต่ว่าแค่บางอย่าง เช่นแบบว่าการบูลลี่หรือไม่ให้เกียรติ ซึ่งหนูไม่เคยเป็นแบบนั้น หนูไม่เคยบูลลี่หรือไม่ให้เกียรติใครค่ะ การให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญมาก หนูก็จะให้เกียรติทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นว่า หนูก็จะ สนิทสนมกับทุกคนแบบให้ความเท่าเทียมกันกับทุกคน ให้เกียรติทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเราก็ยืนยันในตัวของเราใช่ไหมว่าเราไม่ได้ก่อใครดังเราไม่ได้แบบทำอะไรแล้วแบบอะไรแบบนั้น
ใช่ ไม่ต้องมองว่าใครก่อใครหรอก ทุกคนก็ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ มันไม่มีใครก่อใครหรอก
หลังจากนี้ถ้าต้องมีการไปไลฟ์อีกเราจะต้องยังไงต่อพี่เบส
ก็ไลฟ์ได้นะคะ เพราะว่าได้เงิน เอาพูดตามตรงถูกไหม
ไม่สนใจคอมเมนต์ที่แบบเข้ามาเนาะ
เราทำงานอ่ะ เราหาเงิน เราไปไลฟ์เราได้เงินอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องเข้าใจหนูด้วย บางทีทุกคนก็อาจจะแบบโอ๊ยโดนดราม่าทำไมยังไลฟ์อยู่ทำไมยังรับงานไลฟ์ก็หาเงินนะคะ ไม่หาตอนนี้จะหาตอนไหน
แสดงว่าเราก็
ใช่
strong ใช่ไหมเราก็หมายความว่าแบบ ไม่ได้หวั่นไหวหรือไม่ได้แบบบั่นทอนนอยแล้วแบบไม่เอาแล้วไม่ไรแล้ว
ตัวจริงไม่มีอะไรเลยก็ที่โพสต์ไปก็คืออยากชี้แจงบางกลุ่มที่ว่าเรา แต่ชีวิตจริงก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ ก็ทำคอนเทนต์ทำคลิปปกติ
แล้วคนที่เคยไลฟ์กับเราเขาเป็นห่วงเราไหมพอแบบเราโดนแบบนี้มันเหมือนเอฟเฟกต์มาถึงเราอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีนะ ก็ไม่ได้มีใครส่งข้อความอะไรมาหาหนูนะ ตอนที่แบบโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ย เราให้กำลังใจตัวเองค่ะ
อ๋อ แล้วล่าสุดมีคิวจะไลฟ์กับใครบ้างไหมที่บ้านฟินแลนด์
ก็มีกับบิ๊กก็มีเรื่อยๆ เพราะว่าแบบด้วยลูกค้าเขาชอบเนาะ เวลาอยู่กับบิ๊กลูกค้าก็ติดต่อมาเยอะอะไรเงี้ย เราก็ทยอยทยอยวางคิวให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมีไลฟ์กับบิ๊กค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเบสร้อยดราม่าเนาะ
เป็นปกติมีดราม่าตลอดอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ไม่หวั่นแล้วไม่หวั่นไม่อะไรแล้วไม่ทำอะไรเบสไม่ได้แล้วถูกไหม
ก็หนูทำงานหาตังค์อ่ะหนูก็เป้าหมายชัดเจน
เอาจริง
<laughs> เราก็ทำงานค่ะ
พอโดนบ่อยๆมันมีวิธีการฮีลใจที่ดีขึ้นไหมพี่เบสทุกๆเรื่องเลยอย่างเงี้ย
ไม่นะหนูว่าหนูอยู่มาอย่างที่บอกว่าอยู่มา5 ปีเนาะไม่ว่าใครจะมองหนูไงก็แล้วแต่ หรือว่าคนที่สนิทจะมองหรือตัดสินหนูยังไงก็แล้วแต่ เป้าหมายหนูเป้าหมายเดียวเลยคือ หาตังค์ให้ครอบครัว ให้พ่อให้แม่ ให้น้องชายให้ตัวเองให้อยู่มีความสุขที่สุด ก็ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานหาเงินแค่นี้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะต้องไปทำงานแต่เราจะโดนด่า เราก็ต้องทำให้ได้ เพราะว่าที่บ้านเขารอเราอยู่ ใช่เราหาเงินให้ครอบครัวค่ะ
แสดงว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างเขาเรียกอะไรแยกแยะได้อย่างนี้ใช่ไหมเพราะบางคนก็อาจจะถึงขั้นแบบนอยอะไรอย่างเงี้ยจิตตก
ก็แยกแยะได้หนูไม่จริงๆตัวหนูไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าที่โพสต์ไปคือบางกลุ่ม อย่างที่บอกว่าบางกลุ่มอะไรเงี้ย ก็แค่อยากชี้แจงกลุ่มนั้นที่ว่าหนู ส่วนใครที่ไม่ได้ว่าหนูก็ไม่ได้ติดใจอะไร ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาหยุดหรือยัง
ก็มีเรื่อยๆอยู่แล้ว คนด่าใช่ แต่ถือว่าเราได้พูดแล้วหนูก็พูดครั้งเดียวหนูก็จบ ใช่ค่ะ
แล้วกับแจมเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเหมือนแบบหลังๆแบบมาจิ้นกันค่อนข้างเยอะทำคลิปด้วยกัน
อยู่ไหนแล้วล่ะ ไปแล้วเหรอ ก็ถ่ายละครด้วยกัน แล้วก็เรตติ้งก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นคนเชียร์ไหมเขาเชียร์เราเลยพูดอ่ะ
เห็นดีใจมากที่แบบว่าทุกคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่แจมเขาก็น่ารักเขาก็เป็นพระเอกเนาะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าคนแบบเชียร์เรา ก็ถือว่าเราอ่ะเป็นเกียรติเราที่เราได้แบบเชียร์เพราะว่าเขาก็แบบเป็นพระเอกของช่องค่ะ
แต่เขาบอกบาง moment มันเขินๆนะ อาการออกเหรอ
มันก็เป็นจริงๆทุก moment ที่ลงอ่ะ คือแรกๆอ่ะมันเตรียมแต่หลังๆก็คือเป็นธรรมชาติแล้ว เพราะว่าเริ่มรู้กันแล้ว เพราะว่าสนิทกันระดับหนึ่งทุกอย่างที่ออกไปมันก็เป็นธรรมชาติอ่ะแล้วเราก็คุยกันว่าแบบเออหนูลงนะ พี่เขาก็รู้ คือเราไม่ได้แบบไปไม่มีมารยาทอะค่ะ คือเราก็บอกก่อนตลอดว่าเออลงนะเรามีมารยาทพอเราก็เลยแบบทุกอย่างที่ลงอะคือมันผ่านการคุยกันแล้ว แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันน่ารัก เราคุยกันว่าเออมันน่ารักแล้วเราก็เลยลงค่ะ
มีพอมีคนเชียร์มันจะมีหวั่นไหวหรือมันจะมีลุ้นบ้างไหม
มันก็หวั่นไหวยังไม่ได้หรอกแล้วหาตังค์ก่อนเนาะเราอย่าเพิ่งเอาแบบมุ่งขนาดนั้น เราหาตังค์ก่อน
ตอนนี้เรื่องหัวใจพักเลยเหรอ
ใช่ ก็พักก็ดีค่ะ จะได้ไม่มีดราม่าอีก
แต่เคมีเราดูแบบเข้ากับทุกคนเลยนะใครเข้ามาก็อยากเคมีตรงกับเรา
ก็หนูก็ชัดเจนนะกับบิ๊กก็คือเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน100%อะไรอย่างเงี้ยคนที่จิ้นเขาก็อาจจะชอบ moment แล้วเขาก็ไปจิ้นกันต่างๆนานา มันก็ห้ามไม่ได้ ส่วนอย่างพี่แจมตอนนี้ก็คือร่วมงานกันเป็นพี่ชายที่ดีนิสัยดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย คนจิ้นกันเราก็ยินดี เพราะว่าละครเรา on อยู่ด้วยนะตอนนี้ เราก็ห้ามไม่ได้อีกอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนจะคิดค่ะ
จะไม่มีผีผลักใช่ไหม
กี่ภาคกับใครคะ
กับพี่แจม
เออ
กับพี่แจมเหรอ ผีอยู่ไหนเอ่ยยังไม่เห็นเลย ผีไม่มีจริงในโลกอะดิทำไงดี
จะโสดอีกนานไหมเนี่ย
โอ้ยเพิ่งจะโสดได้3 ปีเองค่ะ
ก็นานอยู่นะ
คนเรา3 ปีมันไม่นานนะ เป็นนู่นสิบสิบปีหนูถึงเรียกว่านาน
แล้วปีใหม่ไม่เหงาเหรอคะ
ก็อยู่คนเดียวชินแล้วอยู่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่มีเพื่อนเขาดาวนะ
จริง
ไม่หาเพื่อนไม่หาคนเขาดาวเหรอ
ปีใหม่แล้วก็วาเลนไทน์
เออ
ชินแล้วอ่ะ ปีใหม่ปีที่แล้วก็คือนอนดูซีรีส์อยู่บ้านวาเลนไทน์ก็นอนดูซีรีส์อยู่บ้าน มันใช้ชีวิตแบบนี้จนชินแล้วค่ะ ไม่ได้แบบว่าต้องการใครมาอยู่ด้วยอะไรขนาดนั้น ก็สบายดีค่ะ อยู่ได้ค่ะ
ไปไหม
ขอบคุณมากขอบคุณจ้ามองตรงนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ